อืม
แม่นั่น
เออใส่นี่ก็ได้อะ
แม่ย่นพี่ย่น
อะไรอะไร
ใส่น้ำมันยวนนี่ดิพวงมาลัยนี่
อ่าสวัสดีครับแม่ครูสวัสดีคร
สวัสดีครับ
คั่ะค่ะสวัสดีค่ะ
บ
เอฟ ซี รอบสองเนาะค่ะค่ะเพราะว่ามื้อเช้านี้ก็ เอฟ ซี เพิ่นเดินทางมาจากเกาะสมุยเนาะค่ะค่ะเพิ่นได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานรางวัลที่สองว่าซั่นปีหนึงแล้ว <laughs> บ่ทันตรวจเพิ่งมาตรวจก็เลยอธิษฐานนำปู่ว่าซั่น
ครับผม
เพิ่นก็เลยเอามาตรวจว่านั่นคันมีเงินเด้อปู่จั่งสิได้ลงไปอุดรว่าซั่นคันบ่มีเงินก็ลงไปบ่ได้ก็สิแม่นปู่ก็อยากให้มาร่วมงานนำเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นก็จั่งใดเพิ่นอธิษฐานเพิ่นก็เลยได้รางวัลที่สองนะคะรางวัลที่สองก็รางวัลละสองแสนแม่นบ่
ครับ
ก็สิแม่นได้สี่แสนเนาะค่ะ
สี่แสนนะ
ค่ะเพิ่นก็มาหาปู่วังหนึ่งหั่นล่ะค่ะปู่ก็ทักเลขทะเบียนรถเพิ่นตัวใดก่อนไปยิ้ม
ห้าสี่สามสองครับ
ห้าสี่สามสองเด้อ เอฟ ซี เขียนไว้เนาะค่ะแต่ว่าปู่ก็ทักว่าตอนกลับให้ไปเติมน้ำมันติ
ให้เต็มถังครับ
มาเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยคันไปกลับบ่ได้เพิ่นก็เลยว่า
ครับ ครับ
ห้าสี่สามสองเนาะทะเบียนรถเนาะค่ะถ้าพี่นิจพิจารณาแล้วปู่ก็บอกว่าต้นมะขามเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนาะค่ะ
ครับผม ครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าต้น
เก้าเก้าเก้าเนาะค่ะก็พิจารณาเอาอันนี้ก็คือ
ครับผม
เอฟ ซี สายบุญเนาะค่ะที่เพิ่นได้รางวัลค่ะคุณแม่สำอางสมุทรปราการนะคะจากสมุทรปราการเนาะค่ะเพิ่นโทรหาแม่ครูนี่ถวายปู่ สามพัน บาทเนาะค่ะสาธุเด้อคุณแม่เด้
สาธุสาธุครับ
อ ร่ำๆรวยๆอันนี้ก็คือคุณคู่คุณ
อืม
คุณแม่ศรีบุตรเสน่ห์ทรัพย์ถูกรางวัลที่สามเนาะค่ะอันนี้เพิ่นก็เพิ่งไปโอนเงินให้แม่ครูเนาะค่ะถวายปู่
ครับผม
สองพัน ค่าอาหารห้าร้อยแม่ครู สองพัน แล้วก็พร้อมทีมงานเนาะค่ะคนละหนึ่งร้อยบาทเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครูจัดการให้เนาะค่ะรวมรวมเป็นเงิน
ครับผม
ห้าพัน เนาะค่ะเพิ่นได้รางวัลที่สามนาคน้อยขาเหียน
ผู้ได้รางวัลที่สี่ครับนี่ตัวนี้หมายเลขครับอืมรางวัลที่สี่
ค่ะแตงโม แตงโมแล้วก็ลูกพร้อม
ครับผมครับ
ไอ้ ยิ้มวัน
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะขอขอบคุณขอบคุณคุณแม่นะคะศรีบุตรเสน่ห์ทรัพย์นะคะเด้อผู้คนถึงรางวัลที่สามเนาะค่ะมีรางวัลเรื่อยๆนี่เพิ่นก็หลายบ่แม่นงวดนี้เด้
ครับ
งวดก่อน
ครับ
เลขไทยหนึ่งเกตน่ะ
ก็ได้ตรวจเนาะครับ
ที่ปู่ทักว่าหนึ่งเกตน่ะว่ามันมีรางวัลหาลางเทื่ออย่าฟ้าวถิ่มเด้อค่ะเด้ออย่าฟ้าวถิ่มว่าบ่ถึงรางวัลที่หนึ่งว่าบ่ถึงท้ายสองตัวแล้วก็เลยถิ่มบ่แม่นเด้ค่ะ
อืม
ก็เลยนั่นน่ะค่ะก็พินิจพิจารณาเบิ่งซะก่อนก่อนสิไปถิ่มก่อนสิมาเฮ็ดโปรยทานนะคะ
เราระหว่างแบบเดือนทอง
เออคันบ่ถือแล้วจะมาเฮ็ดโปรยทานเด้อค่ะเด้อสำหรับโปรยทานมาถึงแล้วน้ำปลามาถึงแล้วเนาะค่ะค่ะขอขอบบุญขอบคุณหลายๆรายชื่อเพิ่นก็เอาขึ้นให้ปู่เรียบร้อยเนาะค่ะ
อันนี้ต้นเงินของคุณแม่
ค่ะ อันนี้คือเพิ่นเฮ็ดต้นเงินร่วมบุญมาเพิ่นได้รางวัลที่ใดบัดนี้
เพิ่นถูกแสนหนึ่งค่ะ
โอ้โอ้ได้แสนหนึ่งเพิ่นบนปู่เนาะ
ค่ะ
ร่วมบุญกับปู่หนึ่งหมื่นบาท นางอรสาเทียมทัศน์นะคะสาธุกับนายมงคลชัยใจเดี่ยวนะคะค่ะเพิ่นทำสัญญาใจกับปู่ว่าซั่นว่า
ค่ะ
ถ้าได้แสนหนึ่งสิถวายปู่หมื่นหนึ่งนะคะเพิ่นก็เฮ็ดตามความเว้าเนาะค่ะก็ขอให้เพิ่นโชคหมานร่ำรวย
ครับผม ครับ
คือคุณอรสาพร้อมกับนายมงคลเนาะค่ะสาธุสาธุห
สาธุ
สาธุสาธุครับ
มานๆเฮงๆรวยๆเด้อค่ะเด้อนี่จะเอาขึ้นให้เพิ่นเอาขึ้นให้ปู่ <coughs> และก็คือคุณแม่ย่นนะคะ แม่ย่นค่ะร่วมถวาย สองพัน บาทพวงพวงมาลัยสิบเก้าพวงนะคะสาธุคุณแม่สุขภาพแข็งแรงเด้อแม่เด้อทำบุญมาตลอดแม่ย่นก็ได้นั่งเบิ่งปู่เทิงหัวว่าซั่นเทิงหัว
สาธุสาธุค่ะ อันเป็น
ขวัญปู่ลืมมื้อลืมเว็นไปผู้เฒ่าว่าซั่นแล้วว่า
ครับผม
ค่ะมีความสุขทางใจนะคะได้เบิ่งปู่ได้ฟังปู่ให้คำสอนที่ดีแล้วก็คำแนะนำสำหรับวันที่เก้าเนาะค่ะจวดจอหม้อไก่มื้อนี้ก็คือวันที่เจ็ดวันที่เก้าเนาะค่ะก็สิเฉลิมฉลองหอปู่ชีพขาวที่อัญเชิญปู่เนาะค่ะเพิ่นมาประทับเนาะค่ะที่หอประทับปู่ชีพขาวเลขที่เก้าเก้าแปดบ้านแม่ครู่เนาะค่ะห้าเจ็ดศูนย์เนาะค่ะจำไว้เด้อค่ะเด้อหาลืมเพราะมันเป็นงานใหญ่เด้อค่ะวันที่เก้าวันที่เก้าสองห้าหกห้าเนาะค่ะค่ะเพราะว่าพอดีปู่มันสิสิ้นปีเนาะปู่ก็มาเพิ่นก็เรียกเอาเด้วันที่เก้าค่ะเรียกเอาวันที่เก้าธันวาเนาะค่ะคือว่าเออมาขึ้นหอขึ้นโรงเลยก็สิครบสามปีเนาะค่ะครบสามปีที่ปู่มาอยู่นำแล้วก็แม่ครูก็ได้เฮ็ดได้สร้างหลายสิ่งหลายอย่างทางวัดวาอารามเนาะค่ะพร้อมกับ เอฟ ซี สายบุญสุผู้สุคนเนาะค่ะที่ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนี่ล่ะขอให้อานิสงส์ส่วนนี้นะคะส่วนบุญส่วนกุศลที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างเฮากินเฮาทานมาผู้ละร้อยสองร้อยสิเป็นสิบบาทยี่สิบบาทเก้าสิบเก้าบาทจังซี้นะคะก็ถือว่าเป็นบุญถือว่าได้ห้อยได้แขวนไปนำกันกับแม่ครูที่แม่ครูพาเฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะเห็นจนจากวัดวัดร้างเนาะค่ะบ่แม่นว่าอิหยังดอกแบบแบบว่าวัดร้างๆวัดบ่มีอิหยังแล้วแล้วบัดนี้ปู่ก็ให้ไปบูรณะใหม่นะคะจากโบสถ์เก่าๆก็เป็นโบสถ์ใหม่นะคะบูรณะโบสถ์บูรณะหอระฆังค่ะก็เป็นเงินหลายล้านเนาะค่ะพร้อมกับองค์ปู่พญานาคทั้งสององค์ค่ะถึงเวลาอาจจะถึงเวลาเพิ่นอาจจะให้แม่ครูได้รับใช้นะคะรับใช้แล้วก็เป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ทั่วโลกได้เฮ็ดได้สร้างแล้วก็ให้ลูกหลานชุดลูกหลานขึ้นจากหม้อนรกนะคะ
ครับ
แล้วก็เฮาก็ได้เฮ็ดประตูโค้งเนาะค่ะคือประตูสวรรค์ค่ะคือเมืองสวรรค์นี่ล่ะประตูโค้งเข้ามาแล้วก็มีวังพญานาคมีโบสถ์มีหอระฆังก็ถือว่าแดนสวรรค์แม่นบ่แล้วก็พร้อมกับ กำลังสร้างศาลานะคะศาลาคือให้คนไปพัก หรือว่าเป็นการเป็นงานไปกราบไหว้สักการะบูชากันนั่นล่ะก็คือเมืองสวรรค์นะคะเมืองสวรรค์ที่เฮาเสียสละเฮ็ดสร้างมา แต่ว่าแดนนรกปู่กำลังสิให้แม่ครูเห็นเร็วๆนี้นะคะ ค่ะบ่ผิดพลาดถ้าปู่ให้ตามเป้าหมายนะคะก็คิดว่าวันที่สิบหกคือสิบ่พลาดนะคะเฮาก็ฟังเบิ่งค่ะฟังเบิ่งการเว้าการจาของปู่แล้วก็มื้อวันที่เก้าก็สิอัญเชิญปู่ชีปะขาวเนาะค่ะ เพิ่นก็สิลงมานะคะเพิ่นก็สิโปรดภัยชาวโลกนั่นล่ะเฮาจังรอติดตามเนาะค่ะพร้อมกับกองยาวค่ะกองยาวก็มีเมื่อกะรำถวาย นะคะถวายแต่สังปู่นำมื้อนั้นแล้วก็เลี้ยงพระช่วงเช้าเนาะค่ะแม่ครูก็สินำปัจจุปัจจัยที่ เอฟ ซี ร่วมสร้างใส่ซองให้พระนำเนาะค่ะให้ได้บุญนำกันว่าต่อไปทุกบุญที่แม่ครูพาเฮ็ดแม่ครูก็อธิษฐานเพื่อ เอฟ ซี ให้ได้บุญนำกันนะคะ ถือว่าเฮาทำบุญแล้วก็อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเฮานำให้ชีวิตเฮาราบรื่นให้ชีวิตเฮาดีขึ้นนะคะแล้วก็พร้อมทั้งอีพ่ออีแม่นะคะที่ร่วมแรงร่วมใจค่ะสักการะกราบไหว้บูชาปู่ในหัวมกหัวใจ ค่ะให้ว่า ด้วยแรงอธิษฐานบางเทื่อบางที่สิ่งที่บ่เป็นตาเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นกับเฮาเนาะค่ะ จากมื้อนี้เฮาบ่มีจักบาทนะคะตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าเฮาไปตรวจลอตเตอรี่ดีบ่ดีได้เป็นเศรษฐีคนใหม่บ่แน่เนาะค่ะอย่าฟ้าวถิ่มเนาะค่ะเด้อลอตเตอรี่เนาะค่ะสลากกินแบ่งรัฐบาลว่อนปู่ขอหวยของแม่ครูมีผลเนาะค่ะ <laughs> มีผลในอัลบั้มชุดว่อนปู่ขอหวยค่ะมื้อวันที่เก้ากับพบพ้อกับไอนิดสาธิตทองจันทร์นะคะพร้อมกับก่อนลำแม่ครูกำลังสิ ไปอัดแผ่นนะคะบันทึกเสียงกับไอนิดสาธิตทองจันทร์ค่ะเร็วๆนี้เนาะค่ะผ้าป่าสัญญาใจนะคะแม่นบ่
ครับ
ผ้าป่าสัญญาใจแม่ครูเริ่มแม่ครูแต่งไว้สักผ้าป่าสัญญาฮัก
ครับ
แต่ปู่บ่เอาว่าปู่ให้เปลี่ยนผ้าป่าสัญญาใจนะคะ นี่ล่ะเฮาก็แม่ครูไตเติ้ลให้เบิ่งแล้วให้ฟังแล้วเนาะค่ะไปได้แม่นบ่ค่ะก่อนนี้ก็ถูกมกถูกใจ แต่เฮาก็จั่งสิไปเรียบเรียงเสียงประสานใหม่เนาะค่ะมันก็บ่ทันได้มาตรฐานอันนี้คือเข้าโครงซื่อๆเนาะค่ะการแต่งเพลงของแม่ครูอ่าบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่เนาะค่ะ
ออกหกสี่
ก็ยังอีก
กับแปดสอง
เออถ้าเขาแล้วหุ่นจักว่าไปเช้าสิบเก้า คักแน่เนาะอืม อ่าชุดเทียบกันยังอีก เอออันนี้กับพวกมาได้ชาติชาย ของลูกชายชายถวายน้ำใช่ไหม กะเพราะอะไรมันใหญ่แท้
ข้าวปลา
กะเพราะหม้อใหญ่มันก็ใหญ่นะชื่อ ร่วมสามพันบาทไอติมหนึ่งครั้งเป็นพันห้าขอพวงมาลัย สักการะบูชากราบไหว้ของอีพ่อเด้อว่าค่ะลูกชายชายขอถวาย ขอให้นายชาติชายมือโชคมือราบมือโชคมือหมานอายุวันนะสุขะพละ เฮงๆแล้วก็รวยกิจการงานขอให้เจริญก้าวหน้านะ เออค่ะใช่อืมถึงแล้วเด้ถึงเวลาถวายน้ำแล้วนะ ใกล้คือออกพรรษาราพระเจ้าใกล้ถึงสิ้นปีสิ้นเดือน พรรษามันก็ออกจะดูแล้วล่ะอีพอบาดนี้เหลือทงไทยปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วเด้อถึงไม่ดับไม่ดีจงไปกับปีเก่าส่วนสิ่งที่ดีจงมาณ บัดนี้ เออพร้อมปีใหม่ขอให้ลูกหลานได้รับโชครับชัยกับปีใหม่ ปีใหม่พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะชาติชายนะ เออให้มาคือคือให้มาพร้อมกันอันนี้เขาเอิ่นส่งท้ายรู้ส่งท้ายปีเก่ารู้เนาะยังว่าปีใหม่จะพออวยพรล่วงหน้าไหมอืมอวยพรให้ชาติชายมือโขกมือหลักมือโขกมือหมาพอ ปีเก่ามือความหมายบ่ ก็คือหอบปีใหม่ปีเก่าก็ต้องมีความหมายคือลูกอืม ปีเก่าผ่านไปปีใหม่มาเยือน แต่ก่อนจะปีใหม่มาเยือนก็ต้องปีเก่า ส่งท้ายก่อนคือลูกโอเคเนาะอ่าหมานหมานเด้อค่ะท่านเด้ออืมถึงได้ถวายน้ำต่อไปอืม
อือฮึ
อันนี้ของใครลูก ฮะ
บ่มีชื่อ
ของ
ทางใต้ครับ ชื่อทางใต้นะครับผม
เออไม่มีชื่อได้ยังไงนางมงฤดี
ครับผม
เพนชะแม่บอกเพนชะบอกมัน
เพชรสะครับปู่ เพชร
เพชรชะจังไรพวกมาได้ก็ชะอื่นเห็นว่าเมื่อตื่นตรงนี้โอ้นางว่าเพชรชะลูก
<laughs>
มึงดูดิมึงดูมันชะอื่นได้
พานก็มี
ครับปู่
ลืม เพราะว่า
คือ
เออ
<laughs>
พาน
มันร้อนอีพ่อมันร้อนอืมความอะไรพร้อมกับปัจจุปัจจัยโนก็โมฤดีเพชรชะแต่ว่าเขียนเพชรดูดอกแต่ว่าพวกมาได้น่ะมันชะอืม
ครับปู่
อ่าขอให้อีนางมงฤดีมือโชคมือราบมือโชคมือมันอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะอย่าให้มันชะนะอืม
<chuckles>
เอาอือใหญ่อือพอหนักหน่อยก็คือหัวใจว่ายละอืม
เอฟ ซี ยิ้ม
เอฟคือผ่านทางช่อง ยิ้ม แล้วรวยมา
ครับปู่
เออร้ายกูร้ายคนร้ายคือเสียงเรื่องน้ำพระสมทางบุญไปก็คืออย่างอีพอใช้น้ำไม่ขาดใช้เออไร้มากคือจังน้ำจังขาดเรื่องบ่พอกันยังว่าป่านฝ่ายขาดเนาะอืมเนาะ
อืม ครับปู่
เออหอยแข็งแต่มากมันก็จังแข็งละอืม
ครับ
เออคือขายน้ำตัดน้ำยังตัดบ่ขาด คือหยังอีกล่ะอืม
<chuckles> <chuckles>